หยุดใจดีกับคนแบบนี้ได้แล้วค่ะ เพราะลึกๆแล้วเขาไม่ได้รักคุณเลย คนที่ชอบยืมเงิน ชอบยืมข้าวของคุณเป็นประจำ ได้คืนบ้าง ไม่ได้คืนบ้าง หรือได้คืนมาก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้ครบอะหรือมันได้น้อยไปกว่าเดิมนะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะ ยอมเขาทุกอย่าง เขาเลยมองข้ามคุณไป เขาเลยใช้นิสัยที่เอาความสัมพันธ์ค่ะ มาเป็นตัวล่อให้คุณรู้สึกแบบไว้ใจเขา เพราะว่าอะไร คือในสถานะแฟนเนาะ เราก็เวลาที่เขาเดือดร้อนเราก็ช่วยมีเงินเราก็โอนให้ มีอะไรก็คือเรียกร้องมาหาเราเราก็ช่วย บางคนนี่คือคบระหว่างคบกับแฟนนี่คือแบบหมดหลายแสนเลยค่ะ ก็มีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเอาความสัมพันธ์มาใช้ เป็นตัวล่อในการที่ทำให้คุณรู้สึกไว้ใจ ทีนี้จากนั้นเลยใช้ความไว้ใจสิ่งนี้ค่ะ มายืมคุณ แล้วก็มาขอนั่นขอนี่กับคุณนะคะ ทีนี้พอเขาแบบว่า ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ หรือพูดง่ายๆว่าคุณหมดประโยชน์จากเขาแล้วอะสังเกตนะ จะเริ่มถอยห่างจากคุณไป หาข้ออ้างนู่นนี่นั่นมันแบบความสัมพันธ์เราไม่คลิกกัน ไม่เข้ากันบ้างต่างๆ นานา ทั้งที่อะไรคือเธอหลอกฉันมาแบบจนจะหมดตัวแล้วค่ะ ถ้าคุณเจอความสัมพันธ์แบบนี้นะ เอมบอกเลยว่า ดูก่อนว่าพฤติกรรมยังไง ดูแลคุณดีหรือเปล่า หรือว่าหลอกใช้คุณในเรื่องของเหมือนเป็นสะพานให้เขาแบบ ไต่เต้าขึ้นไปค่ะ อันนี้คือมีได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าเจอแบบนี้คือบอกเลยว่า bye bye นะคะ อย่ายุ่งกับคนลักษณะแบบนี้เลยเสียเวลาชีวิตค่ะ